หลอนนะสิ กลัวว่าฉันจะแย่งผัว ไม่บอกเขาไปล่ะ ผัวคนไหน ผัวเก่าผัวใหม่ หรือว่ามีผัวหลายคนจนจำไม่ได้ว่าใครเป็นใคร แต่จำไว้นะ ว่าใครที่โดนแกทำร้ายอ่ะเขาจำแกได้ขึ้นใจ แล้วเขาก็รอวันจะกลับมาเอาคืน
แกหมายความว่ายังไง
แกก็ไม่ได้ปัญญาอ่อนแล้วก็ไม่ได้ความจำเสื่อมนี่ คิดสิคิดว่าทำอะไรไว้อะ ถ้าคิดไม่ออกเนี่ยนะ ก็ไม่ใช่เพราะแกใส่ซื่อไร้เดียงสาหรอกนะเปรี้ยว แต่แกมันโง่ไง เห็นแม่งไวอยู่อย่างเดียวมีแต่เรื่องผู้ชาย
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง